พี่ไปพี่ไป
เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อแล้วกันนะคะ ในเพลงนี้เป็นเพลง มันๆโดด
ไปเลยเหรอไปเลย จ้ะ ไม่เจอกันมานาน
หนึ่งสองสามอ่ะขอ love you หน่อย love you โอเคหนึ่งสอง ไอ้ฮะแมวควรหน่อยแมวควร อ่ะหนึ่งสอง โอเคจ้า
เชิญชุดต่อไปครับ
เลยฮะเชิญเลยฮะ โอเค มองกล้องครับมองกล้อง หนึ่งสองสาม กดไลค์หนะครับกดไลค์หน่อยครับ อ่ะสู้ๆจ้า เอาไว้เลยตรงตาเราตรงตาเรา หนึ่งสอง อ่ะเย่ เอหน่อยเย่ ครับผม
เชิญชุดต่อไปครับ ขอบคุณนะครับ เอามองกล้องครับมองกล้องภาพนิ่งครับ
โอเคครับ พี่หันข้างนิดนึงหันข้างนิดนึงตัวเอาตัวมาเลยฮะใช่โอเคครับซ้อนไหล่กันไว้ครับสวยครับมองกล้องครับหนึ่งสอง แยกกดไลค์นิดนึงครับ mini heart หน่อยจ้าโอเคหนึ่งสอง จุ๊จุ๊หน่อยจุ๊จุ๊ จุ๊จุ๊ โอเคครับ
เชิญชุดต่อไปครับ
โอเคสองได้ทุกท่านได้ไหมฮะ
ส่งมอบรับมอบเลยครับ
โชว์กรอบด้วยมอบของรับของหน่อยโอเค มองกล้องเลยฮะ โอเคหนึ่งสอง กดไลค์หน่อยครับกดไลค์หน่อยครับหนึ่งสอง ขอเฮนะเย้อย่างนี้นะครับหนึ่งสอง ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เชิญชุดต่อไปครับ ตอนนี้งานพิธีมงคลสมรสของคู่บ่าวสาวน้องโป้งและน้องขวัญก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังอยู่ในช่วง
โอเคมองกล้องนะครับ
ส่งแขกครับ
โอเคพร้อมนะ หนึ่งสอง หัวใจอีกทีหนึ่งจ้าแก้มแก้ม